ไปไปกินทุเรียนกัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูเมย์ Channel นะคะ วันนี้เราก็ไปหาเลาะซื้อทุเรียนมาไปเจอราคา แปดสิบ บาท กิโลละ แปดสิบ บาทนะคะ ก็เลยเข้าไปถาม ตอนแรกว่าจะไปซื้อหมอนทองนะคะ เขาบอกว่าเป็นทุเรียนชะนีไข่นะคะ โลละ แปดสิบ บาท ลูกนี้ สองโลสองขีดก็อยู่ที่ สองร้อย บาทถ้วนนะคะ เรามาลองกินชะนีไข่กันค่ะวันนี้ เริ่มเลยค่ะ
มีคนใบ้ด้วยคนหนึ่ง
พูดเถอะ กินได้แล้วนะคะ แงม เอาไม่ใช่เปลือก โอ้ย อันนี้คือให้เขากรีดมาแล้วเนาะ เราก็จะมาแกะ
ทำไมไม่เขาปอกเลย
ไม่เอา
โอ้
เอาวาง
มันแตกแล้ว
มาค่ะ
คนละครึ่ง
โอ้ย มา เออ เออ
แต่กลิ่นมันแรงเนาะ
อืม ชะนีไข่กลิ่นแรงจัง
ทุเรียน
แต่ก็ได้อยู่นะ
ชะนีไข่
อันนี้เมย์ก็ไม่เคยกินนะ ปกติกินแต่หมอนทอง อือหือ
อืมเละปะ
เอาถุงมาใส่เปลือก
ว้าวได้แล้วโอ้
โชว์เปลือกบางนะคะ สีสวยกลิ่นหอม กลิ่นหอม กลิ่นหอม ดูทีละพวง
แล้วทางแกะไง
เออ ทำไมเขาไม่กรีดให้แบ่งสองทางได้อะเอามือ เอามือแง้มแง้มบอก
อ๋อ
นี่นะคะ
ว้าว
ชะนีน้อยของเรา น้อยไหม ก็ ก็ไม่น้อยนะ ลูกหนึ่ง โตอยู่ ต้องเอามีดมาแงะไหมเนี่ย แต่เนื้อมันจะนิ่มนะ ไม่เหมือนหมอนทอง ปกติเมย์กินทุเรียนไม่สุกนะคะ โอ้ย ขนาดเขาบอกว่าไม่ค่อยสุกนะ ตรงนี้นะ ยังนิ่มเลย
สุกแล้ว
ก็คือที่ไปเลือกสุกทุกลูกแล้ว บางลูกก็เหมือนออกจะแนวเละๆไปหน่อย เขาบอกว่าทุเรียนชะนีไข่ไว้กินสุก
ใช่เขาไปทำพวกขนมพวกอะไร
ไปทำข้าวเหนียวทุเรียน นี่ค่ะ ปึ๊บ สีสวยไหมคะเพื่อนๆ น่ากินมาก
อืม
อืม
สุกมากเลย
ใช่ มันสุกมากเลย
ขนาดบอกว่ายังไม่ค่อยสุก
เหลืองอ้อยหอย เป็นอะไรเนาะเหลืองอ้อยหอย
อืม แต่กลิ่นมันจะแรงกว่า
ตัวนี้งัดยากมากเลยแจ็คกันนั่นน่ะ ตัวตัวนี้น่ะ
เอาเก็บเปลือก
อิช เออ
อืม
ระวังหนามด้วยนะคะ
อืม
อุ้ย
เขาต้องบังตรงไหนนี่ไฟมันจะ
ภูใหญ่จัง นี่นะคะ เปลือกบางมาก เออ เปลือกบาง เปลือกบางจริง เนื้อก็ดีราคาก็ถูกนะคะ แปดสิบบาทไปเจอป้ายโห คือมันดีนะ จริงๆ
หมอนทองก็เริ่มลดราคาแล้ว
หมอนทองตอนนี้ก็อยู่ที่ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ นะคะ
อืมแต่เนี่ยกลิ่นแรงกว่านะเนาะ
ชะนีไข่กินแรง แต่ว่าเรา เรายังไม่ชิมนะคะว่ามันเป็นไงมันอาจจะแบบ หวานก็ได้
เออ แกะก็ลำบาก
<laughs> เอาช้อนไหม
อืม นิ้วนี่แหละ
ค่อยๆแงะออกมา นี่นะคะเราก็ได้ทุเรียนมาแล้ว
อ่ะเก็บเปลือก ถุงถุงเก็บเปลือก
ว้าวว้าวว้าว ได้กี่ภูสองร้อย หมดแล้ว โอ้โอ้
นี่ หนึ่งสองสามสี่
นี่นะคะ ชะนีของเรา ชะนีไข่
โลละ
โลละแปดสิบนะคะ อันนี้สองโลสอง สองโลสองก็ได้เยอะนะคะ ภูเยอะมากเลยอ่ะ
นี่สองร้อยบาทใช่ไหม
สองร้อยถ้วนพอดี อืม
มาลุยกันเลย
อือหือกลิ่นขึ้นจมูกเลย
อืมแต่ในกลิ่นแรง
เคยกินทุเรียนกวนในเซเว่นอย่างนั้นเลยค่ะ
ปกติก็ไม่ค่อยกินสุกกันเนาะ
ปกติจะกินหมอนทองแบบลูกแบบกรอบนอกนุ่มในอะค่ะ เนื้อแบบจะพอดีเลย แต่ว่าวันนี้ไปเจอ อุ๊ฟ แปดสิบบาท
วันนี้จะมาลอง ทุเรียนชะนีไข่กัน อืม
เป็นไงอ่ะ อร่อยใช่ไหม ขอกินภูใหญ่เลยแล้วกัน โอ้ย เม็ดก็ไม่ใหญ่นะ คิดว่าเม็ดมันจะใหญ่อะ เม็ดมันรีบๆเองค่ะ เนี่ย เม็ดแค่เนี้ย แจ็คดู เม็ดเล็กนะคะ นึกว่ามันจะเม็ดใหญ่อะ นี่นี่ตัวนี้ถึงเม็ดใหญ่ ภูเล็กเม็ดมันจะใหญ่ เออ แต่นี่ภูใหญ่เม็ดเล็ก เฮ้เฮ้
ลูกเดียวกัน
เออ
อืม
เป็นไงบ้าง หวานใช่ไหม
หวานจนขม
ก็หวานอยู่ แต่ถ้าลูกเล็กกว่านี้เมย์ว่ามันน่าจะขมนะ
ถ้ามันสุกมากๆมันจะขม
เพื่อนๆคนไหนที่เคยกินชะนีไข่ก็มาคอมเมนต์หน่อยนะคะว่าชอบหรือไม่ชอบหรือว่ามันเป็นยังไง
แต่ก็ไม่สู้หมอนทองอยู่ดี อืม
อืม คือกินหมอนทองดีกว่า อืม เม็ดตาย
เม็ดลีบ
เม็ดรีบรีบไปไหน
ถ้าเป็นพันธุ์พวกนี้มันจะเม็ดใหญ่เนาะ อืม
อืม กินสุก ส่วนตัวนะคะชอบหมอนทองมากกว่า ปกติก็เป็นคนกินแบบกินทุเรียนที่แบบกรอบนอกนุ่มในอยู่แล้ว เนื้อหมอนทองก็จะเป็นเนื้อโปรด
มามา มามาทุกคน กินหมดไหมเนี่ย มันสุก กินอันเล็ก แล้วสีมันจะเข้มกว่าเนาะ
สีเข้มกว่าเยอะ
ถ้าพูดสีมันจะสวยกว่า
เออ แต่ว่าเม็ดมันก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ อืม
อืม
เดี๋ยวตอนเย็นจะไปเดินตลาดนะคะ ซื้อมังคุดมาแก้ร้อนหน่อย
โชว์เม็ด เนื้อไม่โชว์
อร่อยอยู่นะ แต่อย่างที่บอกล่ะค่ะ หมอนทองมัน โลนึงมันก็แพงอยู่ แต่ว่า นี่เมย์ไม่เคยกินชะนีไข่สักครั้งเลยนะคะ ส่วนมากก็ซื้อหมอนทองกิน พูดจาหน่อย กินอย่างเดียว ผมยาวอีกแล้วเนี่ย ตัดผมอีกไหม
มี มีหน้าที่พูดพูดไป
<laughs>
ตัดแต่ผมแล้วไม่ได้ไปไหนตัดผม
ผมเฝ้าบ้าน ผมทรงเฝ้าบ้าน มีที่นี่ที่เดียวเมบาเบอร์นะคะ หนูเมบาเบอร์ เอาทรงไหนทรงเฝ้าบ้าน มีทรงเดียวค่ะ
ไม่เอาทรง skinhead ไปเลย
ไม่เอา อืม
อืม
เราก็จะดูดนิ้วเป็นธรรมชาตินะคะ กินกันสองคนไม่เป็นไรหรอกเนาะ
อืม
นี่นะคะเนื้อสีเหลืองเข้ม
อืมสุกนอกเละใน
เดี๋ยว
อืม
มัน มันดีอยู่บาง บางลูกที่แบบว่าเขาเอาสุกเลยอ่ะ มันจะกินไม่ได้เลยนะ ถ้ารุ่นแบบจิ้มแล้วเนี้ยยังพอได้อยู่ ไม่อยากคิดลูกที่มันสุกมากๆนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง มันอาจจะขมไปเลยก็ได้เนาะ
ซื้อไปกวนดูก่อน
อืม
อืมตรงนี้แข็ง
เมื่อวานไปซื้อลองกองก็โลละยี่สิบห้าเองนะคะ มังคุดก็สามโลร้อย ผลไม้ถูกแล้ว เพราะว่าออกเยอะแล้วนะคะ ดูเม็ดนี้สิ เม็ดนี้เนี่ยเท่านิ้วโป้ง เสียงอะไร เสียงเนื้อข้างนอกใช่ไหม มันก็แสดงว่าดีอยู่
อืมแต่ลูกเดียวกันนะบางภูก็เละบางภูก็แข็ง
ตัวนี้แข็งเหรอให้เมย์นะ อันนี้ไม่
แข็งที่เดียว
วะ <coughs>
อืม
texture เนื้อมันก็จะเป็นเหนียวเหนียวหวานหวานนะคะ ได้อยู่ เพิ่งกินไปครั้งแรกเด้อชะนีไข่ ส่วนมากก็วิ่งใส่หมอนทองอย่างเดียวเลยครับ แต่เห็นป้ายแล้วมันสะดุดตาเนาะ อยู่ข้างปั๊มน้ำมัน เฮ้ยแปดสิบบาท ลงไปถามเอ้าชะนีไข่ แม่ค้าบอกว่าก็ขายดีอยู่นะคะ มันขายง่ายราคามันถูก
อืม
โอ้ ดูอันนี้สิ เออ ชะนีไข่เม็ดเล็กมากเลยปกติมันจะเม็ดใหญ่วะ เนี่ยค่ะ ปกติมันจะเม็ดเท่านี้ แต่ว่าอันนี้คือ เทียบกัน กินกันสองคน ร้อนในกันอยู่สองคนนี่แหละ
อืม
ตอนนี้ก็เริ่มร้อนคอ
เม็ดเม็ด
เม็ดเล็ก
โดนลูกนี้ไปโอ้โห สามขีด <laughs> ลูกนี้เกือบ สามสิบ
ไม่หรอ
แต่มันสุกไม่ทั่วถึงเนาะ
อืม
เริ่มกลิ่นออกแล้ว
กินเลย อย่าหลับตากินสิ เขาน่าจะ
กินเยอะก็นี่เมาแน่เลย
เขาน่าจะไปทำทุเรียนกวน
อืม
ถามว่าหวานไหมมันหวานนะ มันไม่ขม คือได้ยินมาว่าบางคนบอกว่ามันขมนี่น่าจะสุกมากๆหรือเปล่า มาคอมเมนต์บอกหนูเมย์ด้วยนะ
ก็ปล่อยให้มันสุก
แต่ตัวนี้หวานพอดีไม่ไม่ไม่ขมเหมือนที่เขาว่าหรอก
อืม กินคำใหญ่
จะกินไปหลายภูแล้วนะ ก็กินภูที่สามนี่แหละ
อืม
กินไม่ทันสแน็คแจ็ค
พูดไป
<laughs>
คุยกับทุกคน
ถ้าพูดเรื่องกินเยอะนี่ต้องยกให้สแน็คแจ็คนะ แต่เมนี่แค่ดมก็น้ำหนักขึ้นแล้วนะ มาแล้ว เม็ดมันใหญ่โพดอันนั้นก็ได้ จริงๆชะนีไข่แท้ต้องเม็ดอย่างนี้นะคะ
แสดงว่านี่ไม่สมบูรณ์
เครื่องใส่หัวหมาร้องเอง หมาสลบ สมบูรณ์อยู่ แต่ตัวนี้ภูเล็กนะเม็ดมันใหญ่นะ ดูภูใหญ่ๆ เม็ดเท่า ลูกก้อย
หมดแล้ว
แบ่งกันแบ่งกัน เออ อันนี้เม็ดใหญ่
แบ่งกันกิน แบ่งให้ทุกคนกินด้วย
เป็นสองคน
ดู ได้กินไหม อืม
อืม
อยู่ในห้องแอร์ด้วย
ไม่กินในห้องแอร์ไม่ได้หรอก ร้อน
อืมถูก ไม่เถียง
ลองเถียงดูสิ
ถาดฟาดเลยเนี่ย
<laughs>
<laughs> ปิดปิดช่อง
บายบายอ๋อ บายบาย
ห้ามอ้วก
ฝากกดไลค์ กด กดไลค์ กดไลค์ ไม่ใช่ dislike กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊ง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 ให้หนูเมย์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าหนูเมย์จะพาไปทำอะไร ไลฟ์สไตล์ของหนูเมย์นะคะ บ๊ายบาย
Performance by D J Opus Remix.
Performance by D J Opus Remix.